ในคลิปนี้เราจะมาดูสัญลักษณ์การจ้ำสายไฟที่ผู้ผลิตระบุมาบนตัวถังของเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วกันครับ ในภาพตัวอย่างนี้เป็นเบรกเกอร์ตัดไฟรั่ว RCCB นะครับ เป็นเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วประเภทที่ไม่มีเครื่องป้องกันกระแสเกินอยู่ภายในตัวมัน มีคุณสมบัติในการตัดไฟรั่วอย่างเดียวนั่นเอง เบรกเกอร์ตัดไฟรั่วในภาพตัวอย่างนี้ก็จะเป็น Type B นะครับ เป็น Type ที่มีคุณสมบัติในการตรวจจับกระแสรั่วไหลได้หลากหลายรูปแบบ มีประสิทธิภาพสูงกว่า Type อื่นๆ เบรกเกอร์ตัดไฟรั่ว Type B เนี่ย ถ้าดูที่ไดอะแกรมก็จะเห็นชัดเจนว่าจะมี ซี ที อยู่ สอง ชุดนะครับ เห็นไหมครับ สัญลักษณ์ที่เป็นห่วงๆเนี่ย เป็นสัญลักษณ์ของ ซี ที นะครับ มี สอง ตัว ซี ที ตัวหนึ่งก็จะทำหน้าที่ตรวจจับกระแสรั่วไหลที่เป็นไฟ เอ ซี อีกตัวหนึ่งก็จะทำหน้าที่ตรวจจับกระแสรั่วไหลที่เป็นไฟ ดี ซี เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าในกรณีที่ผู้ผลิตไม่ได้ใส่สัญลักษณ์ที่ขั้วจ้ำสายไฟมาให้เลย มีเฉพาะไดอะแกรมมาให้เนี่ย ซึ่งไดอะแกรมเนี่ยก็ระบุมาชัดเจนแล้วนะครับ รายละเอียดชัดเจนอยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าการดูไดอะแกรมเนี่ยดูยังไง การดูไดอะแกรมหรือดูสัญลักษณ์การจ้ำสายไฟเนี่ย อันดับแรกให้เรามองหาหมายเลขหนึ่งครับ ถ้าดูที่สัญลักษณ์ไดอะแกรมก็จะเห็นว่าผู้ผลิตระบุหมายเลขหนึ่งอยู่ด้านบนครับ ด้านบนก็คือด้านนี้ครับ จำไว้นะครับว่าหมายเลขหนึ่งเนี่ยจะเป็นด้านไฟเข้าเสมอ เมื่อผู้ผลิตระบุหมายเลขหนึ่งอยู่ด้านบน นั่นก็หมายความว่าด้านไฟเข้าอยู่ด้านบนครับ ทีนี้เราก็มาไล่ดูหมายเลขครับ ให้จำไว้นะครับว่าหมายเลขหนึ่งเนี่ยเป็นด้านไฟเข้าเสมอ หมายเลขสองเป็นด้านไฟออกเสมอ ซึ่งเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วในภาพตัวอย่างนี้ เป็นเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วที่ใช้ในระบบสามเฟสสี่สาย ต้องใช้สาย neutral ผ่านตัวมันด้วย วิธีการจับคู่ก็ไล่จากหนึ่งกับสองครับ เข้าหนึ่งออกสอง เข้าสามออกสี่ เข้าห้าออกหก ก็คือเลขคี่เนี่ยจะเป็นด้านไฟเข้าครับ เลขคู่จะเป็นด้านไฟออกครับ อันนี้ผมขยายมาให้เห็นชัดๆ ผู้ผลิตจะระบุมาเป็น N หนึ่ง สาม ห้า เราก็ไล่ตามขั้วเลยครับ N ผู้ผลิตระบุมาอยู่ซ้ายสุด ซ้ายสุดก็คือขั้วนี้ครับ เราก็ไล่ตามลำดับเฟสเลยครับ หมายเลขหนึ่ง เฟสหนึ่ง หมายเลขสาม เฟสสอง หมายเลขห้า เฟสสาม ด้านล่างก็ไล่จากซ้ายไปขวาเหมือนกันครับ N ด้านไฟออกอยู่ด้านนี้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสาย N เนี่ยสามารถสลับกันได้นะครับ แต่เพื่อป้องกันการสับสนเนี่ย ถ้าด้านไฟเข้าอยู่ด้านบน N ด้านไฟเข้าก็ควรจะอยู่ด้านบนด้วยครับ แล้วออกด้านล่าง ไล่จากสอง สี่ หก แอดมินอธิบายไปแล้วว่า เฟสหนึ่งเข้าหมายเลขหนึ่งออกหมายเลขสอง หมายเลขสองอยู่ขั้วที่สองก็คือขั้วนี้ หมายเลขสี่อยู่ขั้วนี้ หมายเลขหกอยู่ขั้วนี้ ก็ไล่ตามลำดับเฟสเลยครับ N แล้วก็เฟสหนึ่ง เฟสสอง เฟสสาม ไม่ได้ยากนะครับ